สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับนะ ศิลปะการแกะหนังตะลุงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหนังตะลุงนะครับซึ่งเป็นของผมนะครับนะก็ประมาณ100รูปนะครับ100ตัวนะครับนะ อันนี้ก็มี เราใส่ไว้ในแผงนะครับนะแผงก็คือ แผงไม้นะครับที่ผลิตจากไม้ไผ่นะครับนะ เอามาสานนะครับ เป็นแผง เก็บไว้นะครับนะ อันนี้ก็มีประมาณ100รูปนะครับ มีผู้หญิงผู้ชายมีตัวตลกมีเจ้าเมืองมีพระ มีแม่ชีนะครับนะ อันนี้ก็ผลิตจากหนังวัวนะครับที่เขาฟอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มียักษ์ด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนะ นานๆนะครับ เอาคลิปเกี่ยวกับรูปหนังตะลุงมา ให้ชมนะครับ อันนี้ก็มียักษ์นะครับนะมีฤาษีนะครับ ฤาษีนี่เป็นอันนี้ครับเป็นฤาษีนะครับนะเขาเรียกว่าฤาษีนกเค็ดนะครับนะ ฤาษีนกเค็ดนะครับ ซึ่งเป็นฤาษีที่ว่า ไม่อยู่ในธรรมะนะครับนะ สังเกตมือนะครับถือขวดเหล้านะครับ เป็นฤาษีที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎ ของสงฆ์นะครับ กินเหล้าเมาไม้ทุกวันนะครับ นี่ก็คือฤาษีนกเก็ตนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตลกนะครับ ที่เห็นอยู่ก็มีนายปูนแก้วนายยอดทองอันนี้ก็เป็นนายหนูนุ้ยนายปูน นายเต้ง นายโถนะครับนายยินแก้ว เสื้อสีแดงก็นายโถนะครับนะแล้วก็ตัวเล็กๆก็ตะหลำนะครับ ตะหลำแล้วก็นายเปียกนายหนูนุ้ยนายปราบนะครับนะหลังสุดนี่ครับก็เป็นนายปราบ เมื่อก่อนก็เป็นชีวิตของคนจริงๆนะครับนะ มีหนังตะลุงแต่ละคณะก็ออกมา แกะนะครับนะก็เลียนแบบ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราเอามาเล่น ไม่ได้ครับนะใช้ในการแสดงนะครับ เป็นรูปที่เราบูชานะครับนะสังเกตดูนะครับติดทองนะครับ บูชาติดทองนะครับ แล้วก็จะมีเอินนะครับนะมี ติดตัวนะครับนะ มีเอินติดตัวด้วยนะครับ ก็เราไปแสดงก็เราจะแบ่งนะครับนะให้กับ ตัวหนังตะลุงนะครับนะ นาย อุ่นแก้วนะครับนะนายยอดทอง นายยอดทองตะหลำหัวเล็กนะครับนะซึ่งเป็นของอาจารย์ทอมน้อยนะครับเมื่อก่อนแสดงนะครับ นายเปียก แสดงนะครับนะนายหนูน้อยแล้วก็ นายปราบแต่ละตัวเสียงที่พูดนะครับนะก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เสียงก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวนะครับ เราเป็นนายหนังตะลุงก็ต้อง ทำเสียงให้ได้นะครับเสียงนายยอดทองก็ไปเสียงหนึ่งเสียงนายหลำก็ไปเสียงหนึ่ง นายอุ่นแก้วนายเต้งนายหนูนุ้ย นายอินแก้วนะครับล้วนแล้วแต่คนละเสียงนะครับ ผู้ใหญ่ปูน ผู้ใหญ่ปูนชุดเขียวนะครับนะ นี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านแสดงในส่วนมากก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็เรียกว่าผู้ใหญ่ปูนนะครับนะเสียงก็จะโตๆสักหน่อย บุ้มผู้ใหญ่ปูน ลักษณะอันนี้ก็เป็นตัวตลกผู้หญิงนะครับ ใหญ่อ้วนใหญ่อ้วน ใหญ่อ้วนแต่ว่าตัวผอมนะครับนะ ใหญ่อ้วน รูปร่างนะครับลักษณะ การแต่งตัวนะครับดูการแต่งตัว ชอบแอโรบิกนะครับอันนี้ก็ ผมสวยนะครับนะ ผมสวยแต่ว่าดูตัวนะครับ เต้าช้างนะครับนะแต่ว่าชื่อผอมนะครับ อ้วนคน ชื่อผอมแต่ผอมชื่ออ้วนนะครับ นี่ก็เป็นรูปเราใช้ในการแสดงก็เป็นนางเอกนะครับนะ เป็นนางเอกเป็นลูกเจ้าเมืองนะ เขาแกะสลักนะครับเขาแกะสวยมากนะครับ ผมชอบมากเลยกับตัวรูปตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าเมืองนะครับนะ แสดงหนังก็ต้องมีทุกบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองเป็น ฤาษีนะครับเป็นแม่ชีเป็นตัวตลกเป็นทุกอย่างครับต้องศึกษาทุกอย่าง ให้ดูนะครับนะนี่ก็คือเจ้าเมืองนะครับ มีเจ้าเมืองแล้วก็ต้องมีนางเมืองนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าราชินีนะครับนะ ราชินี สวยนะครับ เจ้าเมืองนางเมืองคู่หนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 นะครับราคาอยู่ประมาณ 3,000 บาท ถ้าเราซื้อนะครับนะ แต่ว่ากว่าจะได้ สักคู่หนึ่งนะครับก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าในการแกะนี่ก็ ฝีมือปราณีตนะครับ อันนี้เอามาดูนะครับนะว่า เจ้าเมืองนางเมืองอันนี้ผู้ใหญ่ปูนนะครับนะฝั่งซ้ายชุดเขียวผู้ใหญ่ปูนนะครับ ไปชมนะครับนะรูปหนังตะลุงซึ่งเป็นศิลปะของภาคใต้นะครับ หนังตะลุงมโนรานะครับนะก็เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ต้นกำเนิด ก็ที่จังหวัดพัทลุงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังตะลุงมโนราที่พัทลุงมีเยอะนะครับ มีมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ที่วัดท่าแกนะครับนะก็จะมีมโนราแสดงทุกปีนะครับนะบูชา พ่อขุนจันตานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็แค่นี้นะครับนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับ